อดรองเท้า แล้วก็งอยบอกห้ามงอยนะครับห้ามงอย <laughs> เพื่อเป็นประเพณีในการตักบาตรเรานะครับ บ้านหนองยาป้องสองร้อยบาทนะครับสาธุสาธุครับ ครับในช่วงนี้นะครับทางพระพุทธเจ้าก็กำลัง เตรียมที่จะออกรับบิณฑบาตนะครับจากพี่น้องคณะญาติโยมเรานะครับถ้ามันบ่เบิดนะครับถ้าบ่เบิดเขาก็ตั้งแถวอีกนะครับต่อแถวนะครับต่อ แถวไว้นะครับ ตั้งแถวไว้ ครับสาธุสาธุ จากคณะสายจันทบุรีนำโดยหลวงปู่สวัสดิ์และคณะลูกศิษย์นะครับร่วมบริจาคสมทบ หกหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบบาทขออนุโมทนาสาธุ กับคณะสาย จันทบุรีนะครับ เออเอาเป็นถือว่า จันทบุรีนะครับวัดอ่าวหมูนะครับองค์หลวงตาเฮากับไปจำพรรษาอยู่ทั้งนั้นนะครับ พรรษาที่แล้วนี่นะครับก็ถือว่าจันทบุรีเป็นแหล่งที่อุดมสมบูรณ์นะครับด้วยอารยธรรม อุดมสมบูรณ์ด้วยอา อาหารทะเลนะครับ ซึ่งทางคณะขององค์หลวงตาสว่างนะครับก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับมาถึงแล้วนะครับมา พักมา อยู่กับเราสองคืนนะครับ คณะบ้านโนนขมิ้นตำบลต้นพึ่งอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครนะครับ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม บาทขออนุโมทนาสาธุบอกเลขพ่อบ้อนี่ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง แปดเอา ซับใส่เอา เนี่ย คือเว้าเยอะคือกันกับเฮาซะ <laughs> พี่น้องบ้านเดือ เตือนตากันครับพี่น้องเนาะพี่น้องบ้านเดือก็ว่าไทยบ้านงูเมาคือเว้าเตื้อยแท้เพราะว่า เออไทยบ้านเดือเว้าเนี่ยนั่นคือเตื้อยแท้งูเมางูเมาว่าไทยบ้านไทยบ้านเดือคือเว้าเยินก็ได้สักเพราะว่า เอามาได้ออกมาจากท้องแม่เดียวกัน คุณแม่เทพานะครับมาตาลักนะครับ สองพัน บาท สาธุครับกับคุณแม่เทพา
ครับ เอาไว้นี่
คุณแม่สว่างคำพามูลนะครับจากตำบลต้นพึ่งพังโคนห้าร้อยบาท ขออนุโมทนาสาธุครับ อ๋อครับผม ท่านใดที่ไม่ได้เตรียมสำรับ กับข้าวมาตักบาตรนะครับคุณแม่ชีน้อยนะครับเพิ่นได้เตรียมไว้ให้อยู่นะครับบริเวณข้าง โรงทานกาแฟ นะครับของคุณแม่นะครับไปรับได้เลยนะครับท่านใดที่ไม่มี กับข้าวหรือข้าวหรือขนมนมเนยที่จะตักบาตรนะครับไปรับกับ โรงทานของคุณแม่ชีได้เลยนะครับท่านได้เตรียมไว้แล้วนะครับ พี่น้องเมืองจันทบุรีนี่พอได้กุ้งมาเนี่ยบ่เนาะ มีแต่ปลามาเนาะ โอ้เอาสาธุสาธุ เดี๋ยวผมจะไปใช้บริการข้าวต้มปลากระพงอยู่อร่อย ขอทอดมันปลาอินทรีด้วย ครับผมครับผมสาธุสาธุไปหาเพื่อนไปเยี่ยมเพื่อนนี่โอ้ยบุรุษแนวกินแนวอยากเลยครับพี่น้องท่านจันทบุรีนี่ นะครับพอเพื่อนอยู่ใกล้ทะเล ลงแต่วัดก็ไปเล่นน้ำทะเลผมไปสามสี่เทื่อแล้วล่ะนะครับก็อีกเทื่อก่อนนะครับผู้ใดบ่เคยเห็นยุงใหญ่ก็ไปเบิ่งตัวท้อเป็ดนี่พี่น้อง เออไปย้ำใดบ่จอยจักเทื่อยุงเขาเจ้า <laughs> เออ ลงเลย ครับก็ยังรอหลวงปู่หลวงตาอยู่นะครับในขณะนี้เราก็ทำใจเย็นๆนะครับซึ่งอากาศวันนี้ก็รู้สึกว่าจะ เย็นๆนะ ครับเอาไม่เป็นไรนะครับ ซ้อนกันก็ได้ นะครับ หรือว่าจะรอคุมเซิง นะครับก็ได้คุมเซิงหมายถึงว่า ใส่สุดท้ายเด้อใส่ทั้งหลังมือบ่แม่นแนวอื่นไหนใส่ที่หลังนะครับ เออ คณะจากบ้านเดือศรีคันชัยนะครับ สองพันแปดร้อยหกสิบ บาทนะครับสาธุสาธุพี่น้องบ้านเดือ เอาเอาลงบาท ครับในขณะนี้ทาง องค์หลวงปู่หลวงตานะครับกำลังออกรับบิณฑบาตนะครับจากคณะญาติโยมเรานะครับ มาแล้วครับท่านพูดเพิ่นออกทั้งคุณ โอ้เว่าคนละอัน สวัสดีครับคุณหมอ วันได้ใส่บริการได้เมื่อนี้ หมอก๊อฟ ไม่ซีดแต่ยังมือเศร้านี่รวดนะ บอก ซีดใส่ซีดใส่รถเป็นอย่าง <laughs> วันนี้ก็คงจะได้รับความอนุเคราะห์จากคุณหมอก๊อฟคุณหมอกัณยากรนะครับมาทำโรงทานฉีดยา เด้อใครอยากฉีดยาบำรุงก็มา เมื่อวานนี้ก็เน็กให้ช่างเนตรไปสองเข็มเปิดเบา ย่านบกกุ้มสวัสดีครับ ย่านบกกุ้มงาน
บางทางบางทาง พี่ทางหลังพี่
ถ้ามันหลายนะครับถ้ามันหลายเขาก็ไปต่อต่อหางแถวทั้งพุ่นก็ได้นะครับทั้งที่องค์หลวงปู่หลวงตาออกนะครับให้เพิ่นวกคืนไปอีกก็ได้ นะครับ ซึ่ง สถานที่เขาว่างอยู่แต่ว่ายังบ่หันได้แล้วนะครับถมที่ไปยังบ่หันเบิดนะครับเอาแนมไปด้านตะวันออกมันสิลงไปฮอดพุ่นครับฮอดสวนยาง นะครับที่ดินที่ของคุณครูพุทธซ่อนนะครับคุณครูบุญล้วนได้ถวายองค์หลวงตานะครับสิบแปดไร่นะครับอยู่หมู่นี้ นะครับ จะถือว่าทั้งสองท่านนะครับเป็นผู้มีใจใส่ศรัทธาในบวรพุทธศาสนา นะครับเป็นสละทรัพย์ นะครับเป็นพุทธบูชานะครับให้ลูกให้หลานเฮาได้เห็นนะครับ แม่นเบิดว่าละเฮาไปแล้วนะครับเบิดให้เฮาไปแล้วก็สิมี ลูกหลานเฮาว่าโอ้ยของครูพุทธซ้อนนะครับซึ่งคุณครูพุทธซ้อนนะครับก็ สอนลูกศิษย์ลูกหา ได้เป็นข้าราชการหรือไม่ได้เป็นข้าราชการ หลายนะครับหลายพอสมควรนะครับคุณครูพุทธซ้อนคุณครูบุญล้วน นะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับเพิ่นกาได้ขึ้นไปอยู่ทั้งเชียงใหม่เชียงรายพุ่นละ นะครับอากาศมันดีนะครับเพราะว่าที่ทางเพิ่นทั้งพุ่นก็หลายนะครับเป็นร้อยๆไร่พุ่นนะครับลูกสาวลูกชายเพิ่นก็อยู่ต่างประเทศทั้งเบิดนะครับ แต่มีแต่เพิ่นสองเท่าผู้ทางไปหาทำบุญ นะครับ ครับผมครับผมเขียนชื่อเลยครับ เอ อย่านผู้ใหญ่วางเว้าไม่ก่อนก็เลยมาแต่ดึก
ขอรับ ขอรับมากับหลวงตา บ่ได้คิดว่าหลวงตาจะได้ใส่บาตรให้เลย
ครับซึ่งในวันนี้นะครับก็ได้ องค์หลวงตานะครับจากกรุงเทพมหานครนะครับเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับในวันนี้นะครับถือว่าเป็นเนื้อนาบุญนะครับให้แก่พี่น้อง แม่บุญชูมาตาลาด บ้านหนองยาป้องนะครับสองร้อยบาทขออนุโมทนาสาธุครับ เล็กน้อยเลยค่ะพี่น้องน้องแม่ป้องตัดลูกนิมิต นะครับ วกกลับคืนนะครับ ท่านใดที่ยังบ่ได้มีวงเข่าตักบาตรไปต่อไปต่อด้านทิศใต้ก็ได้พี่น้องนะครับทั้งองค์หลวงปู่หลวงตาเพิ่นก็สิวกกลับไปทางนั้นอีกรอบ นะครับ นางปูนาสัพพโสนะครับร่วมอนุโมทนาบุญ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสาธุสาธุ เมนเซียงบ้านนาล้อมนะครับเมนเซียงสัพพโสนะครับสองร้อยบาทสาธุสาธุครับ ครับองค์หลวงปู่นะครับได้เมตตาเรานะครับถ้าท่านใดที่ ได้ตักบาตรองค์หลวงปู่ก็ขอให้ ย่อเข่าลงสักน้อยหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นเพิ่นนั่งนะครับเพิ่นให้ยืนนะครับ นี่เพิ่นเข่าเราบอกนะครับก็คงจะ โอ้ครับผมสาธุสาธุครับเขียนชื่อ ครับซึ่งในมื้อนี้นะครับทาง พระคุณเจ้านะครับก็รู้สึกว่าจะมาหลายพอสมควรนะครับซึ่งได้ รับ นิมนต์ นะครับมางาน มุทิตาจิตนะครับองค์หลวงตานะครับ มาจากวัดต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นเนื้อนาบุญครับ เป็นเนื้อนาบุญนะครับให้แก่พี่น้องพุทธบริษัทเราท่านนะครับ
แม่ไปใช้ขนมนะเขาจะใช้กับเขาไป แม่จะไปใส่บาตรไป ไปใส่บาตรพุ่นไปเร็วๆไปใส่บาตรไป
ซึ่งพระเดชพระคุณนะครับที่เดินทางมานะครับไกลสุดในวันนี้ก็คงจะเป็นอำเภอราศีสไล นะครับเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับเดินทางมาจาก จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ ขอน้อมนมัสการท่านพระครูอมรนะครับ บอกท่านได้ไปกราบตักน้ำงามเพิ่นบอกเพิ่นจะได้ของฝากอยู่ดอกที่คือ ท่านพระครูอมรนะครับผม
โอ้หมวกใหญ่หมวก
โอ้น้องสนมนะครับเอาให้เพิ่นล้วงซะก่อนครับ นางสาวจิตรานะครับทิพย์ทองบ้านไฮยอง นายวันเพ็ญสุพรบ้านไฮยองร่วมอนุโมทนาบุญ สองพัน บาทขออนุโมทนาสาธุครับ ท่านพ่อผู้เกียรติจะเข้าไปแล้วด้วยเนาะ หลวงตาว่าพระผู้ปาสม <laughs> นะสาธุสาธุครับ ท่านผู้จัดการอานันต์ พานเหนือนะครับร่วมอนุโมทนาบุญอีก หนึ่งพัน บาทขออนุโมทนาสาธุครับ นายสิริพงษ์ นาง ธัญลักษณ์พันสิริชัยจากอำเภอสว่างแดนดิน ห้าพัน บาทขออนุโมทนาสาธุเป็นบุญเป็นกุศลนะครับ คุณแม่ประคอง ซาสงวนนะครับ จากพังโคนหนึ่งร้อยบาทนะครับสาธุสาธุครับ
ต้นน่ะนะไอ้เอาต้นน่ะ อีพอสิเมื่อ เอาที่ออกไป
โรงทานนะครับขอประชาสัมพันธ์ไปถึงโรงทานอย่าเพิ่งเปิดให้บริการนะครับในช่วง นี้และช่วงต่อไปนะครับขอให้เข้าสู่พิธี ทางพุทธศาสนานะครับเสร็จก่อนนะครับถึงเปิด ให้พี่น้องเราได้ กินได้เยอะอยู่นะครับได้กินได้อยากเป็นเรา นะครับปิดไว้สักก่อนนะครับในช่วงนี้นะครับให้พี่น้องเราได้เข้าถวายภัตตาหารนะครับ ถวายปัจจุปัจจัยสักก่อนนะครับพร้อมกัน
อะไรเอาพอดีว่าน้ำกินไง
นะครับ อย่าเพิ่งเปิดนะครับขอความกรุณา
ยกยก
นะครับ
อ่ะได้ได้ได้ เอานั่นนะเอาลบพาแน่ลบพาแน่ เอายกกันนั้นพ่นซอยเอาซอยไปออกไป พาแต่เบิกพาเลยเด้อ
เป็นที่น่าภูมิใจดีใจนะครับ วันนี้นะครับเราได้ตักบาตร พระคุณเจ้า ไม่ต่ำกว่าสองร้อยรูปนะครับในวันนี้นะครับถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลของเราท่านนะครับซึ่ง น้อยครั้งนะครับที่เราจะได้พบเจอพระคุณเจ้า มากมายอย่างนี้นะครับดังนั้นขอให้ท่านนะครับได้ ตั้งจิตตักบาตรนะครับอธิษฐานในการตักบาตรนะครับซึ่งก็ถือว่า งานนี้จัดขึ้นโดยคณะศิษยานุศิษย์นะครับไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดเป็นเจ้าภาพเราท่านทุกท่านทุกคนเป็นเจ้าภาพด้วยกันนะครับล้วนแล้วแต่มีศรัทธาในองค์หลวงตานะครับที่เราท่านจะมาแสดงมุทิตาจิตสวัสดีครับโอ้อยู่ใกล้ๆแต่พอเห็นไม่เห็นเนาะ
อันนี้เอาไปถวายเลย
ครับผมครับผมครับผม ครับ อาจารย์มาอยู่บอกมือนี้ โอ้ยเนาะ ไปแวะเพิ่นอยู่ดอกเมื่อนี่ ครับครับครับ ร้อยครับแผ่นละร้อย คุณบุญยนุช ศรีหาพุทธนะครับบ้านโคกสำราญนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาท